เจริญพรพูดต่อนะพูดต่อนะมันต่อเนื่องนะก็ ที่เราเกิดแล้วหนึ่งก็ รับกรรมฐานบุคคลทั่วไปปกติ รับ โครงการ ของคณะอบรม นะนี่เราก็รับปกตินะก็ขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์นะเนาะนะแต่ก็เปิดรับเป็นปกติแต่ก็อยู่ในการ ควบคุม นะ ให้ ตามระเบียบของสบคเขา นะเช่นเราฉีดวัคซีนแล้ว นะเราก็เตรียมหลักฐานด้วยอยู่ในมือถือก็ได้ นะ แล้วก็ตรวจ ATK ก็ได้นะมาก่อนเข้าเนี่ย หรือมาตรวจที่ศูนย์ก็ได้ นะก็มีอำนวยความสะดวกไว้อยู่ อีกอย่างหนึ่ง นะ แล้วก็ปีใหม่อย่างที่บอกแล้วนะวันที่31ธันวาคมนะปลายปีก็ ใกล้จะถึงแล้วนะอีกไม่กี่วัน บางคนก็ที่มาประพฤติปฏิบัติกันตอนนี้ก็อยู่ยาวก็เยอะ ยินดีนะยินดีแล้วก็อนุโมทนากับทุกคน นะแต่ว่าเราอยู่เรามาประพฤติปฏิบัติก็ต้องตั้งใจเนาะ นะตั้งใจเอาบุญไปเยอะๆนะสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง พอเรามามันก็เราตั้งใจทำเราตั้งใจประพฤติเราก็ได้ นะถูกป่ะ เราตั้งใจจริงเราก็ได้ของจริงกลับบ้าน เราไม่ตั้งใจจริง <laughs> เราเล่นๆเราก็ได้ของเล่นกลับบ้าน เพราะตรงนี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็เป็นที่บุญ นะ ถือว่าเรามีบุญมากๆนะมีบุญมากๆรักษาศีลปฏิบัติธรรม มันเป็นที่บุญที่กุศล เราก็ต้องมาสร้างบุญสร้างกุศลพัฒนา ยิ่งทำกันเยอะๆมันมีกำลัง นะมันมีแรงมีพลังมีกำลัง นะเราเห็นคนอื่นก็สร้างความดีเราก็รู้สึกดีอ่ะ เราก็อยากทำถูกป่ะ พอบางทีเข้ามาแล้วโอ้ ทางศูนย์นี่ เตรียมให้ทุกอย่าง นะ บางทีบางคนบอกสบายกว่าอยู่บ้านเจ้าค่ะนะขออยู่ยาวเลยได้ไหมเจ้าค่ะแน่บางคนโอ้ยไม่รับอยู่ยาวเนาะแบ่งๆกันบ้างผัดกัน นะผัดกันมากับผัดกันไปผัดกันเวียนมาปฏิบัตินะเดี๋ยวอยู่ยาวกันหมดแล้วไม่รู้จะยังไงเนี่ย นะเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวต้องหาเลี้ยงหนักเลยนี่ถ้าอยู่กันหมดเนี่ยยาวเลยไม่กลับบ้านนะ <laughs> ก็แบ่งๆกันแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะผัดกันเพราะว่าสถานที่อยู่กันยาวๆเยอะๆแล้วไม่ นะ ไม่มีการผลัดเปลี่ยนนะเราก็ต้องผลัดเปลี่ยนให้ คนที่ทุกข์กว่าเข้ามาบ้างเรามาแล้วสบายใจแล้วทุกข์น้อยแล้วเห็นไหม พัฒนาจิตพัฒนาสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองแล้ว นะมันคลายทุกข์ได้จิตสงบขึ้นบ้างอะไรบ้างนะจิตผ่องใสบ้างจิตเป็นสุขบ้าง กลับ นะกลับไปทำหน้าที่เราต่อ แล้วนะมีกำลัง นะกำลังจิตกำลังใจที่จะนะไปเผชิญปัญหา หรือจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้ นะที่เรามาประพฤติปฏิบัติ นะพอเราออกไปนะชุดใหม่มานะชุดใหม่ทุกมากกว่าทุกแบบเราก่อนเราเข้าให้เขาเข้ามา ให้เข้ามาอ้าว ดูกายดูใจอยู่กับตัวเราเอง นะอยู่กับความเป็นจริงนะ เข้าใจความเป็นจริงโอ้ปล่อยวางได้สบายใจได้ทุกน้อยอะ ดีขึ้นก็เปลี่ยนใหม่ชุดใหม่เข้ามาอีก ไอโยมออกไปพลังหมดไม่ยอมทำต่อไม่ยอมชาร์จ ไปเจอนู่นเจอนี่เอากำลังไม่ดีกลับมาเอามาชาร์จใหม่ไม่เป็นไร <laughs> เนาะแต่ที่จริงอาตมาก็เน้นว่า โยมกลับบ้านต้องทำด้วย นะพยายามทำบ่อยๆอาตมาเปรียบเทียบให้ฟังโยมมาประพฤติปฏิบัติโอ้ยชาร์จแบต นะได้ 80% แล้ว นะ คือไอ้ชาร์จสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาเรา มาชาร์จแบต นะแต่ออกไปเป็นไง ใช้อย่างเดียวเลย นะใช้อย่างเดียวเลย ไม่ชาร์จต่อ โยมว่าแบตมันหมดได้ไหม หมดได้ ใช้ได้ไหม เครื่องดับแล้วเรียบร้อยถือก้อนหินไว้เปล่าๆไม่ใช้ไม่ได้ เปรียบเทียบให้ฟัง แต่เป็นไงโยมออกไปไม่ประมาท นะชาร์จเรื่อยๆถึงจะว่าไม่ได้มีเวลาชาร์จตลอดทั้งวันก็เหอะ 10% นะ ไม่ต่ำกว่า 10% โยมยังใช้ได้ไหมโทรศัพท์ใช้ได้ ใช่ไหม นี่เปรียบเทียบให้ฟังเราก็ต้องขยันชาร์จ ไอ้สติอย่างที่อาตมาบอกนะเปรียบเทียบ ตัดก่อนตายเตือนก่อนไว้วอดรู้จักว่า safety cut สติ รู้เร็วรู้ทันมันตัดมัน ไฟไม่ดูด นะกิเลสมันกินเราไม่ได้ กินเราได้ยากมันคอยตัด ตัวเอ๊ะที่อาตมาบอกบ่อยๆตัวสติ ตัวฉุกเราตัวฉุก นะตัวระลึกได้ตัวยับยั้ง นะ ก็เรียกเครื่องคุ้มครองจิตสติสัมปชัญญะเนี่ย นะ คุ้มครองจิตเนี่ยไม่ประมาทนะก็ต้องทำแต่โยมต้องฝึก ลงทุนด้วยตัวเอง นะฝากคนอื่นทำไม่ได้นะ ฝึกสติไอ้ตัวสติมันไม่เหมือนบุญประเภทอื่นนะ ไอ้บุญโยมทำบุญทำสังฆทานทำทานเอ้ยเธอฝาก ปัจจัยฝากของไปทำหน่อยสิไปฝากได้นะอย่างนั้นนะ เห็นก็ทำรู้สึกดี เดี๋ยวนี้มีรูปมีอะไรไปดูในเฟซบุ๊กเห็นเธอทำ มันรู้สึกดีมีหลักฐาน แต่ฝึกสติให้ฉันทำเผื่อนี่มันไม่เผื่อได้ไหม นะ เธอฝากปฏิบัติด้วย ฝากพัฒนาสติให้ฉันด้วยทำเผื่อได้ไหม ไม่ได้นะ เราสติขึ้นแต่เขาสติไม่ขึ้นนะอยากจะเผื่อมันเขาก็ไม่ขึ้นอ่ะ มันขึ้นของเราอย่างเดียวสติอ่ะถูกป่ะนี่เปรียบเทียบ นะ ของดีได้ยาก นะถูกป่ะ โยมเอาสบายโยมก็ได้ไอ้ของสบายอ่ะ นะของสบายมันจะทำให้เราหลง มันหลอกเรา ได้ของดีมันต้องลงทุนความลำบากหน่อย นะ ต้องฝืนใจต้องอดทนหน่อย นะแบบปวดหนอโยมมาบ่นนะปวดจังเลยเจ้าค่ะปวดหนอปวดหนอในลงทุนซะหน่อย มันจะได้เห็นทุกข์ไงเห็นความจริง นะปวดหนอเราเห็นความจริงเรามันเป็นอย่างนี้ นะถ้าเราเข้าใจได้กำหนดได้แล้วปวดหายโอ้ นี่เกิดปัญญาเลยเห็นความจริงเห็นไตรลักษณ์เลยอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นอย่างนี้ นะทุกข์ที่ใจเกิดโอ้โกรธโมโหเลย มาโมโหคนนี้เลยทิ้งฉันมานะบางคนมานี่อกหัก รักคุดนะโดนเทมานะถ้าโอ้ยทำไงมันจะเป็นจะตาย นะซึมเศร้าเหงาหงอยโอ้ยดีเจมันเก่งมันรู้ใจเปิดเพลงอะไรก็โดนใจหมดเลย นะโอ้เปิดเพลงนี้ก็ร้องไห้เปิดเพลงนี้ก็เสียใจเฮ้มันรู้ใจเราหรือเปล่า นี่อย่างนี้ แต่ว่าใจเรามันทุกข์อยู่ แต่พอมาประพฤติปฏิบัติเป็นไงนะบอก ใช้ในนี้ใช้ในตอนปฏิบัตินี่บอกเคล็ดลับมาเลย นะเทคนิค นะโยมใช้มันเนี่ยแต่มาเข้าปฏิบัติใช้มันให้หมดตรงนี้แหละ ใช้ตอนปฏิบัติเนี่ย ใช้ไวใช้เร็วอย่าถ้าโยมไปใช้ข้างนอกนะไปเจอนี่มันหนัก นะบางทีมันไปต่อยอดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเลยจองล้างจองผลาญไม่จบ แต่ถ้าโยมมาใช้ในกรรมฐานนะจบเลย จบชาตินี้แหละไม่ผูกแล้ว ไม่ผูกเวรกันแล้วไงไม่จองล้างจองผลาญมันจบ ที่อาตมาบอกมันเป็นอย่างนี้ นะถ้าเป็นข้างนอกโยมไม่จบเพราะว่าอะไรมันแค้นกันไปแค้นกันมาเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวฆ่ากันตายเดี๋ยว กูจะตามมึงทุกชาติไปนั่นไปอย่างนั้นอีกใช่ไหมเอาหน้าไอ้นี่โผล่มาแล้วมันทิ้งกูนี่มันโผล่มาแล้วใช่ไหมยกตัวอย่าง แค้นมาแล้วแค้นหนอกำหนดเห็นหนอนี่บอกเห็นหนอ เห็นหนอ เห็นไม่หายเจ้าค่ะยิ่งกำหนดเห็นยิ่งเห็น เป็นยังไงรู้สึกไงแค้นเจ้าค่ะเอาแค้นหนอ อารมณ์ปัจจุบันคือแค้นไม่ต้องไปกำหนดเห็นและแค้นหนอแค้นหนอ อยากฆ่าอยากฆ่าหนอกำหนดไปไม่เป็นไรอยากฆ่าหนอใจมันเป็นอย่างนั้นแต่ให้ทัน นะจากหนักจะเป็นเบา ให้โยมลองทำดูได้นะจากแค้นเหลืออะไร นะ โกรธโกรธ จากโกรธโกรธหนอโกรธหนอกำหนดไปเถอะ100 ครั้ง1,000 ครั้งกำหนดไป เดี๋ยวสติสมาธิดีมันจะเข้าไป ที่บอกไปไง ตัดก่อนตายเตือนก่อนมันจะตัด เข้าไปตัดเข้าไปตัดเข้าไปรู้เท่าทันมันจะเพิ่มมันก็ไม่เพิ่มมันก็ลดลงลดลงลดลง นะให้โยมไปสังเกต จากแค้นมากเหลือแค้นน้อย จากแค้นน้อยเหลือโกรธ โกรธมากเหลือโกรธน้อย นะโมโหมากเหลือโมโหน้อย นะจากกลายเป็นอะไร หงุดหงิดขุ่นเคืองใจสุดท้ายหายเลยมันจะค่อยๆเบาสังเกต จากไอ้หน้าคนนี้โอ้โหเห็นหนอเป็นชั่วโมงยังไม่หายนะ กำหนดไปกำหนดมาความแค้นความโกรธลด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 จากไอ้นี่ไปไงจากชั่วโมงเหลือครึ่งชั่วโมงหาย จากครึ่งชั่วโมงเหลือ10 นาทีหายไป อย่างเงี้ย จาก10 นาทีบางทีกำหนดอารมณ์ทางใจดับได้เลย หน้ามันหายไปเลย นึกถึงขึ้นมาเฮ้ยทำไมไม่โกรธ เฉยๆนี่ หมดยัง หายโกรธจบยัง จบแล้ว หายโกรธจบแล้วแต่เราต้องทำเองนะ ต้องฝึกนี่ จบแล้วจบณปัจจุบันแล้วไม่ต้องไปพูดชาติหน้าแล้ว ไม่ต้องไปพูดอนาคตแล้ว จบที่ใจเราไม่โกรธไม่แค้นไม่เคืองโหสิ นะแล้วจะระลึกได้รู้ตัวเลยทำถูกใครถูกใครผิดใครแต่ ไม่โกรธกันโหสิกรรมมันก็จบแผ่เมตตาออกอย่างนี้แผ่เมตตาออกนะ เขาโกรธเขายังโกรธเราอยู่เรื่องของเขาแต่ฉันดับของฉันได้แล้วใช่ไหมของใครของมัน นะนี่อย่างนี้ แผ่เราแผ่ออก นะถ้าไม่งั้นโยมแผ่ไม่ออกโยมจะเข้าใจเลยที่หลวงพ่อบอกขออโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตาคืออย่างนี้ ไม่ใช่มาข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้นายนั่นนายนั้นนางนี้ นายนั่นนางนั้นนี่กลายเป็นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นแหละ นึกหน้ามันก็โกรธอยู่แล้วแผ่ออกไหมล่ะโหสิกรรมได้ไหมล่ะไม่ได้เนี่ยก็ฝึกอย่างที่อาตมาบอก แนะนำกำหนดไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวมันจะเบาลงเอง สุดท้ายถ้ามันหมดราบคาบจบสบายใจเลยนึกถึงคนนั้นก็เฉยๆอ่ะ นี่วิธีพิสูจน์ว่าเราใช้เขาหมดเลยยังเราเรื่อง20เรื่องไม่รู้นะโยมก็ต้องไปค่อยๆเคลียร์เอาทีละเรื่อง นี่ยกตัวอย่าง นะใช้ได้หมดแหละทุกปัญหาเนี่ยฝึกสติปัฏฐานสี่คืออย่างนี้ เราต้องรู้ทันรู้ทันใจจิตใจเรารู้ทันกิเลสเรา ถ้าเราทัน มันจะเพิ่มยาก ที่มันเพิ่มไม่มีหมดเพราะเราไม่ทัน ถูกว่าไม่ทันอารมณ์มันไม่ทันความโกรธไม่ทันความหลงไม่ทันความโลภมันมีกำลังมากกว่า มันถึงไม่จบสักทีมันเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสักทีไง แต่อย่างเงี้ยมันตัดภพตัดชาติเลย นะถ้าเรารู้ทันจบก็ตัดแล้ว ถูกไหม ทำไมก็บอกมันถึงบอกว่าถ้ายิ่งปฏิบัติแล้วมรรคผลนิพพานไปได้เป็นอรหันต์ได้เพราะอะไรมันไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีการผูกต่อแล้ว ไอ้สันตติไอ้ความ เกิดต่อมันก็โดนตัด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 ไปเงี้ยก็ถึงบอกเอ้ยทำไมเวียนว่ายตายเกิดภพชาติมันถึงลดลงเรื่อยๆถูกไหมเราทำได้ละสังโยชน์3ข้อแรกใน10ข้อได้เงี้ยก็โสดาบันแล้ว นะอย่างน้อยไม่เกิน7ชาติ ไม่จบกิจแล้วไม่มีภพไม่มีชาติแล้ว ไม่มีการเวียนว่ายไม่มีทุกข์แล้ว เนี่ย เข้าใจยัง ของเก่าใช้ ของเก่าของใหม่ไม่เข้า เข้ามารู้ทันตัดก่อน นะที่กำหนดในอายตนะเห็นหนอเสียงหนอเงี้ยกลิ่นหนอ นะพอเราปฏิบัติไปเรื่องใหม่ๆไม่ค่อยมาแล้วกำหนด คราวนี้เรื่องเก่าออกมา เป็นป่ะ เรื่องเก่าๆไอ้ในอดีตปฏิบัติไปปฏิบัติมาเอ๊ะทำไมตอนหนุ่มตอนสาวตอนนู้นตอนนี้มันโผล่มาเจ้าค่ะระลึกได้มันไม่ใช่เรานั่งเราไม่ใช่ไปนั่งย้อนเอาเองนะปวดหนอนี่แหละกำหนดปัจจุบันเดี๋ยวระลึกได้ มันคลายออกจากสัญญาความจำได้หมายรู้ที่มัน memory ในดวงจิตเราอะ ดวงจิตมันเหมือนฮาร์ดดิสก์อะมันเก็บข้อมูลหมดเนี่ย นี่ยังแค่พูดชาตินี้ยังไม่ได้พูดกี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์นะเนี่ย บางคนบอกอยากรู้อดีตชาติอาตมาบอกโยมรู้ปัจจุบันก่อน กำหนดไปกำหนดมาไอ้เรื่องใหม่ๆไม่ค่อยคิดแล้วคราวนี้เรื่องเก่าโผล่มายังไงเจ้าคะนี่มันคลายออกมาจากใจเรา ที่มันเก็บไว้อะ เอ๊ะบางทีเรื่องหนุ่มเรื่องสาวเรื่องนู้นเรื่องนี้โผล่มานะบางคนจำได้เลยตอนอนุบาลเพื่อนชื่ออะไรบ้างจำได้ไหม มันตอนไม่ต้องพูดแล้วหน้ายังนึกไม่ออกเลย ไม่ต้องพูดชื่อบางทีทำไปจำขึ้นมาได้เฉยเลยนะ ถ้าสติดีๆอินทรีย์ดีๆมาเลยโอ้โหจำแม่นเลยเนี่ยโยม ที่เขาอย่างเช่นมาเข้าโครงการเนี่ย อริยวิถีอันนั้นปลายปีกันยากำหนดละเอียดละเอียด นะทำต่อเนื่อง พูดมาเลยแล้วแต่ จำได้เลยชื่ออะไรนะงั้นลืมจริงๆลืมมันนึกไม่ออก นี่มัน ออกมาจากสัญญา ปวดหนอปวดหนอจะเป็นจะตายอยู่ดีระลึกขึ้นมาได้ตอนเด็กๆนะเล่นก็ไม่ได้เจตนาเอาไม้ไปเขี่ย นะ ไอ้พวกรังนกอ่ะ นกมันมีลูกอยู่ เล็กๆลงตกลงมาขาหักบ้างอะไรบ้างโอ้ระลึกได้ ตอนปวดจะตายเนี่ยก็ไม่ได้นึกปวดหนอปวดหนอแผ่เมตตาโหสิกรรมเฮ้ยปวดหายอัศจรรย์ นี่ ที่เดี๋ยวเลือดลมมันวิ่งได้ก็หายนะ แต่อย่างน้อยเราก็เห็นความเป็นจริงอ่ะที่มันเกิดของสังขารอ่ะ ทุกข์มันเกิดได้มันก็หายได้ นะเราเข้าใจเราก็ไม่จมกับทุกข์ นะอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อก็อย่างที่บอกเดี๋ยวระลึกได้ ทำดีทำไม่ดีกับพ่อแม่ยังไงเนี่ยลูกเต้ามันนึกได้ก็ เขาเรียกว่า ฮิริโอตปะลายเกรงกลัวต่อบาปรู้คุณ ที่หลังไม่ทำแล้วโหสิกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยน จิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนอุปนิสัยเราได้ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ประพฤติปฏิบัติธรรมโยมทั้งทำไปเรื่อยๆนะเราจะเข้าใจ บางคนปวดหนอปวดหนอจะเป็นจะตายเข้าอบรม อยู่ดีระลึกได้โอ้โหปูมาเลยนะปูมา ชอบกินปูสดๆไปต้มไปเผาไปอะไรเงี้ย หักแข้งหักขาปวดจะตายเลยอ้าวระลึกได้เห็นน้องโหสิกรรมน้ำตาแตก แผ่เมตตาที่บุญ ชอบ เนี่ยมารายงานให้ฟังเราก็บอกกำหนดมันก็เบาบางแต่ก็ยังมีอยู่เจอทุกรอบ นะ ทำไปมาคราวนี้มาอีกรอบปวดหนอปวดหนอระลึกได้คราวนี้ปูแม่มากับปูลูก <laughs> วันนั้นกินด้วยมาลูกด้วยกินทั้งลูกทั้งแม่เลย แผ่เยอะแล้วอโหสิกรรมสำนึกผิด ในมันเป็นในนิมิตแล้วกันนะใช่ไหมในขณะนั้นระลึกได้ โอ้ไอ้ปูแม่ก็เลยบอกอโหสิกรรมให้แล้ว นะเห็นสำนึกผิดระลึกได้ไอ้ปูลูกบอกไม่อโหสิแม่อย่าไปอโหสิมันนั่น ลูกไม่ยอม <laughs> นะก็ว่าไป ก็ใช้กันไปต่อไม่เป็นไรแต่สำนึกก็ใช้แผ่ไป ทำไปเรื่อยๆกรรมบางอย่างบางทีมันก็ต้องใช้เวลาถูกว่า เดินเดินไปไม่เห็นเดินชนเขาไม่มีเจตนา ขอโทษครับ ขอโทษค่ะหายไหมหายไม่เห็นไม่เจตนาไม่ได้หนักอะไรนี่กรรมแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนากรรมเบาคือมันก็เอาโหสิกรรมกันง่าย แต่เป็นไงโอ้โห โอ้โหเลยเราเอาไม้ไปตีหัวเขาแตกเลือดอาบเลยที่ขอโทษอย่างนี้หายไหมล่ะ ไม่หายง่ายหรอกเดี๋ยวมันต้องโดนตีกลับบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเป็นไงกลับบ้านไปสำนึกผิดเฮ้ย โอ้ยมันทำไปมันบันดาลโทสะ ขึ้นมันมีความสำนึกขึ้นมา วันหนึ่งไม่หายก็ทำอาทิตย์หนึ่งทำอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หายก็ เดือนหนึ่งเดือนมึงไม่หายก็3 เดือน3 เดือนไม่หายก็ปีหนึ่งดูดิหายไหม นะเขาขอโทษเราความดีมาแก้ไขทุกวันจนเราเห็นว่าเขาสำนึกผิด อ่อนแล้วเว้ยเฮ้ยมันสำนึกจริงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่หายโยมก็ทำเลย2 ปี3 ปีทำไปเลย อาตมาเปรียบเทียบไว้ว่ามันเป็นเรื่องของกรรมไง ถ้าเราไปทำเขาหนักมากเนี่ยเขาแค้นมากก็ต้องใช้เวลา ในการที่เราจะต้องใช้สำนึกใช้เขาถูกป่ะ มันไม่ใช่อยู่ดีแป๊บๆไงมาปฏิบัติธรรมซะหน่อยแผ่เมตตาโอ้สิจบกันทุกเรื่องเลยนะแหมมันก็ นะเกินไปถูกว่า มันไม่สมเหตุสมผลเปรียบเทียบให้ฟัง เราเข้าใจความเป็นจริงนี้ก็ นะ พัฒนาจิตเราก็พัฒนาจิตสติสัมปชัญญะสมาธิไปไหนไม่ดีเราก็สำนึกแผ่เมตตาที่ นั้นก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจดีแล้วก็ทำดีต่อไปเนี่ย ไม่มีอะไรมากมันแค่นี้แหละ เราเข้าใจมันก็ชีวิตมีความสุขและทุกข์น้อยฝากในเรื่องของไอ้นี่อีกเรื่องแล้วกันเนาะอะไร โครงการ เมื่อกี้ช่วงปีใหม่ไปแล้วเนาะ สวดปีใหม่อะไรเสร็จปุ๊บเช้าวันที่1นะวันที่1มกราคม65ก็อันนี้ก็จะมีใส่บาตรอันนี้พูดถึงกิจกรรมปีใหม่ต่ออีกนิดนึง ใส่บาตรตอนเช้าอะไรก็ว่าไป สมมติจบกิจกรรมช่วงปีใหม่ไปแล้วก็ โครงการอยู่อย่างพระครั้งที่9นะวันที่17ถึง29มกราคม นะ2565 17ถึง29มกราคม65นะนี่ก็โครงการอยู่อย่างพระครั้งที่9จะนอกสถานที่ใครสนใจมีเวลา นะเชิญได้ นอนเต็นท์ให้โยมนอนบ้านเดี่ยว นะนอนคนเดียว รับรองไม่ต้องนอนกับใครเพราะนอนเต็นท์ <laughs> ตั้งเต็นท์ให้โยมนอนไม่ต้องแบกมาด้วยนะเดี๋ยวตั้งให้อย่างดีเลย บางคนบอกกลัวงูเจ้าค่ะตั้งพื้นหรือเปล่าโอ้โหตั้งนอนบนแคร่เลย นะอย่ายกตั้งบนแคร่ไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอ นะบัตรทำวัดเช้าวัดเย็นแถวลานโพธิ์ด้านนู้น นะลงไปเนี่ยหลังวิหารด้านนู้นลงไป นะแล้วก็ตั้งเต็นท์อยู่รอบๆใครก็เคยเข้าหลายคนอยู่ นะตอนนี้ก็รู้สึก น่าจะ จองลงทะเบียนไว้น่าจะสัก50คนได้แล้วมั้ง ว่าจะรับสัก80นี่ก็จะเต็มแล้วแป๊บๆเนาะอันนี้ก็ว่ากันไปใครพร้อมหนึ่งคุณสมบัติ นะอายุไม่เกี่ยงเกี่ยงแต่ตรงอะไรต้องดูแลตัวเองได้ นะสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองได้แล้วก็ต้องเข้าให้ครบโครงการ ดูแลตัวเองได้ไงก็คือปฏิบัติได้แหละนะดูแลควบคุมตัวเองได้ นะไม่ใช่อยู่3 วันดอดกลับบ้านก่อนไปทำธุระเพราะว่ามันนอนนอกข้างนอกอ่ะ บางคนเอารถมาก็มีนะแอบหนีไปทำธุระก่อนกลับมาใหม่อย่างเงี้ย นะอันนี้ห้ามนะบอกไว้ก่อน นะเพราะอะไรโยมออกไปไม่บางทีไม่บอกด้วย หลบไปมั่งอะไรบ้างอันนี้ก็ไม่ดีเดี๋ยวไปเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาทำไงลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะ ตามโคนต้นไม้อะไรช่วงนั้นก็น่าจะยังเย็นๆอยู่ นะหรือบางคนกลัวแดดร้อนก็เตรียมไอ้นี่มาด้วยกันแดด SPF อะไรก็ว่าไปหนาๆหน่อยถ้ากลัวผิวเสียแต่ช่วงนั้นยังไม่ร้อนมาก ก็พิจารณาเป็นยาไปคิลานะปัจจยะเภสัช นะบางคนบอกใช้ได้ไหมเจ้าค่ะเดี๋ยวผิดศีลนัจจคีตาอะไรนะข้อ7เราก็ต้องดูแล้วมันถ้ามันเริ่มไม่นี่เราเพื่อมันเป็นยา นะรักษาแล้วก็ว่าไป นะอยู่ที่เจตนาเรา นะอันนี้ก็ปฏิบัตินอกๆนะตามโคนต้นไม้บ้างฟังธรรมเดี๋ยวเขาก็ตั้ง ปรำอะไรก็ว่าไปนะโยมก็ทำวัดสวดมนต์อะไรก็ปฏิบัติก็ดี ถ้าใหม่ๆจริงๆเลยต้องมาเข้าทั่วไปก่อน นะ เพราะว่าไปปฏิบัติที่ปล่อยให้โยมประพฤติปฏิบัติมันจะได้เข้าใจ เอามีพื้นฐานพอสมควรก่อน อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ก็ บอกโยมไว้ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรละเนาะไม่ได้มีอะไรแล้วก็มาแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วกัน อันนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ว่าตั้งใจมาประพฤติมาสร้างความดีมาปฏิบัตินะเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญา ของตนเองให้พัฒนาขึ้นนะจะได้สร้างความดี ไปได้มากๆก็ขออนุโมทนาบุญขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม บุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาการทำงานการ ประพฤติการปฏิบัติธรรมที่นึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอสิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา